หยอดใส่ปากเลย เสียงว่ามันหมูกินนะ เสียงอย่างกับหมูกินลำเลย <laughs> เสียงเหมือนหมูกิน หมูกินห้ำเลย <laughs> คุณสวาย คุณสวาย เสียงคุณกินอาหารอย่างกับหมูกินลำเลยนะ ไหนล่ะ ปากโตๆน่ะ <laughs> เสียงขาบอาหารนะกรอบกรอบ อืมหยอดใส่ปากเลย อืมหยอดใส่ปากเลย <laughs> เสียงขาบ เสียงขาบน้ำขวับขวับ เสียงขาบน้ำขวับขวับ แล้วเขาชอบกินอย่างนี้เหรอเขาชอบกินใกล้ๆฝั่งเหรอ <laughs> ชอบกินใกล้ๆฝั่งเหรอ นะ ชอบกินใกล้ๆฝั่ง ขวับขวับ <laughs> เนี่ยเสียงกินอาหารเนี่ย ขวับขวับ <sighs> มีความสุข กับการให้อาหารปลา ไหนดูปากอีกหน่อยสิ ปากเป๋ๆใหญ่ๆนั่นขวับขวับ อิ่มยัง นะ เหมือนได้ซื้อมาใหม่ ปากใหญ่ๆ เนี่ยเนี่ยชอบชอบชอบเนี่ย ชอบอย่างเงี้ยเขามาชอบมากิน ริมฝั่งเนี่ย เขาชอบมากินริมฝั่งแล้วก็ทำปากขวับขวับเหมือนหมูกินเลยเนี่ยอะ เหมือนหมูกินเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนหมูกินเลย กินเหมือนหมูเลยขวับขวับ โอเค อิ่มแล้วพอแล้ว ทักทายกันวันอาทิตย์จ้า